เข้าสู่เรื่องของการเลือกตั้งบ้างดีกว่าปีนี้ค่ะ ถือว่าเป็นบัตร2ใบอีกครั้ง
กลับมาอีก
กลับมาอีกครั้ง
<laughs> วนไปเวียนมา
บัตร2ใบอธิบายนิดนึงค่ะลุงจิ
จริงๆ ตอนเลือกตั้งปี 44 ตามรัฐธรรมนูญปี 40 เราก็บัตร2ใบ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าคนรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะ
อืม
ไม่ค่อยสับสนเขารู้แล้ว
ค่ะ
นึกภาพออกแล้ว แต่ถ้า new voter <laughs> พวก คนรุ่นใหม่
ค่ะ
พวก young blood พวกเลือดใหม่ พวกนี้ก็อาจจะไม่คุ้น เพราะว่าการเลือกตั้งปี 62 นี่มันใบเดียว
ค่ะ
ครับ
เลือกใบเดียวแต่มีผลทั้งระบบบัญชีรายชื่อทั้งระบบแบ่งเขต
ครับ
เป็นไปจัดสรรปันส่วนแบบผสมผสาน <laughs> สลับซับซ้อน แต่ครั้งนี้ก็ตรงไปตรงมา แบบแบ่งเขต 400 เขต 400 คนเลือกคนไหนคะแนนก็ได้คนนั้น
ค่ะ
ครับอืม
แบบบัญชีรายชื่อ100 คนเลือกพรรคไหนคะแนนก็ได้พรรคนั้น เพราะฉะนั้นอันนี้จะแบ่งชัดเจน ไม่สลับซับซ้อนในการคิดคำนวณ ก็พี่น้องประชาชนก็เลือกได้ จริงๆ เมื่อยุคก่อนยุคที่ยังไม่มีแบบบัญชีรายชื่อเนี่ย มันจะมีกลุ่มนักการเมืองกลุ่มที่มีศักยภาพไปเป็นรัฐมนตรีไปเป็นอะไรนะพอเป็นรัฐมนตรีต้องทำงานระดับประเทศ
ค่ะ
พอทำงานระดับประเทศพื้นที่ก็จะเหมือนกับแทบจะทิ้งไป พอทิ้งไปคนในพื้นที่ก็โวยวายเอ้ยเลือกผู้แทนไปแล้วก็ลืมพื้นที่กลายเป็นทั้งที่บุคคลนั้นเสียสละเพื่อบ้านเพื่อเมือง เพราะไปเป็นรัฐมนตรี เพราะงานมันจะเยอะ
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นแนวคิดว่าเพื่อให้ความเป็นธรรมกับคนที่ทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมือง แล้วทิ้งพื้นที่ก็ต้องคิดแบบบัญชีรายชื่อขึ้นมา กลุ่มคนเหล่านี้ไม่ต้องมาลงพื้นที่ ไม่ต้องมาสังกัดเขตเลือกตั้ง ไม่ต้องมาดูแลพี่น้องประชาชนในวงเขตนั้น
ครับ
ก็เลยให้มีแบบบัญชีรายชื่อขึ้นมา อันนั้นคือยุคก่อน ทีนี้ยุคนี้ก็เลยกลับมา เลือกตั้งครั้งนี้ก็เลยกลับมาแบ่งผู้สมัครเป็นสองประเภท ด้วยเหตุผลก็อย่างนี้แหละ
ค่ะ
ด้วยเหตุผลใครมีศักยภาพที่จะดูแลภาพรวมทั้งประเทศคุณมาอยู่นู่น แต่ถ้าคุณสัมพันธ์พื้นที่ชอบที่จะทำงานใกล้ชิดประชาชนคุณก็มาอยู่เขต
ก็คือปีนี้บัตร2ใบนะคะ
อืม
ครับ
มีสีม่วงกับสีเขียว สีม่วงก็จะเป็นการเลือกสสแบบแบ่งเขต แบบแบ่งเขตนี่ก็จะประกอบไปด้วยหมายเลขและชื่อผู้สมัครนะคะลุงจิ
ไม่มีชื่อนะครับ
ไม่มีชื่อให้จำเลขใช่ไหม
ในบัตรแบบแบ่งเขต มีจะมีช่อง มีช่องหมายเลขประจำตัวกับช่องให้กา
อืมแล้วสีเขียวล่ะคะลุง
ใช่ จะมีโลโก้ของพรรค มีชื่อพรรคแล้วก็มีหมายเลขแล้วก็มีช่องให้กา
อ่า นี่แหละแล้วก็ทุกคนก็จะบอกว่าต้องจำให้ดีนะ
จะแตกต่างกัน <laughs>
รักใครชอบใครอย่ากาผิดโอ้
ชอบใครใช่ไหม
ผมว่าเห็นหน้าเห็นตาบัตรก็รู้แล้ว
อย่างนี้เลย <laughs>
พอเห็นบัตรก็รู้แล้วว่าอันนี้แบบแบ่งเขต
ค่ะ
อันนี้แบบบัญชีรายชื่อ
ครับ
คืออย่าว่าแต่พี่น้องประชาชนชาวบ้านอย่างเราผ่านการเลือกตั้งมาเยอะเข้าไปก็ยังบางทีก็มึนๆ
ต้องดู
เราต้อง
ต้องดู
สักพัก
ดู
ดีๆ
ครับต้องดูทั้งสองแบบแล้วก็ทำความเข้าใจ
<chuckles> ค่ะ
ครับ
ถ้าจำนี่บางทีเราอาจจะรุ่นนี้อาจจะหลงลืม
ค่ะ
ถ้าจำเป็นสีนี่อาจจะสลับกันได้แต่ถ้าเข้าใจรูปแบบว่าอันนี้มีเฉพาะหมายเลขไม่มีชื่อพรรคไม่มีโลโก้พรรคอันนี้แหละแบบแบ่งเขตเลือกคนที่รัก
อ่า
ค่ะ
จำแต่หมายเลขกาช่องได้เลย
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าพอแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยพอบัญชีรายชื่อสีเขียวสีเขียวมันก็มีโลโก้พรรคมีชื่อพรรคมีหมายเลขมีช่องให้กา
ก็นั่นแหละ
ทำความเข้าใจครับ
ค่ะต้องทำความเข้าใจแหละคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเราแล้วเราต้องไปทำหน้าที่ของคนไทยด้วยนะคะแต่ว่านั่นแหละบางท่านเขาก็บอกว่าโอ้มันจำยากนะปีนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะต้องย้ำเตือนกันว่าดูดีๆใช้เวลาให้เต็มที่อย่ารีบดูให้ชัดเจนเขาจะเขียนระบุไว้ชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ ใช่ไหม ใช่
ใช่ครับ
ในบัตรเลือกตั้งถ้าอ่านครบ